อันแรกเลยนะคะเขาเรียกว่าปริซึมนะคะปริซึม ปริซึมมีลักษณะที่สำคัญดังนี้นะคะ ก็คือมันจะมีฐานนะคะ หรือหน้าตัด เขาจะเรียกว่าฐานหรือหน้าตัดนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งเนาะมันจะมีอยู่ทั้งหมด2ฐานด้วยกันนะคะ และ2ฐานนี้ต้องหน้าตาเหมือนกันเด๊ะๆนะคะ อย่างอันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นรูปสีชมพูเนาะเป็นรูปห้าเหลี่ยมนะคะห้าเหลี่ยม ก็จะมีอยู่2ด้านด้วยกันนะคะ ก็คือเนี่ยด้านหน้านี้นะคะ ด้านหน้านี้ก็รูปห้าเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ด้านหลังนี้ก็คือห้าเหลี่ยมนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด2ฐานนะคะ แต่ว่าฐานเนี่ยนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นรูปห้าเหลี่ยมอย่างเดียวนะคะ บางทีอาจจะเป็นรูปสามเหลี่ยมก็ได้นะคะ สี่เหลี่ยมก็ได้ห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมก็ว่าไปนะคะ ได้หมดเลย นะคะ อันนี้คือปริซึมนะคะปริซึม แล้วก็เขาจะเรียกชื่อตามฐานของมัน อย่างอันนี้เขาก็จะเรียกว่าปริซึมห้าเหลี่ยม เพราะว่าฐานมันมีหน้าตาเป็นรูปห้าเหลี่ยมนะคะ ถ้ามันมีหน้าตาเป็นรูป สามเหลี่ยมเขาก็จะเรียกว่าปริซึมสามเหลี่ยมนะคะ โอเค ต่อไปอันนี้อันที่หนึ่งนะ ต่อไปอันที่สองนะคะ อันที่สองก็คือพีระมิดนะคะพีระมิด จะแตกต่างจากปริซึมตรงที่มีแค่ฐานเดียว นะคะปริซึมจะมีสองฐาน แต่ว่าพีระมิดจะมีอยู่ฐานเดียวนะคะ ให้เรานึกถึงประเทศอียิปต์ก็ได้นะคะพีระมิดมันก็จะเป็น หลังคามันก็จะแหลมๆนะคะเนี่ยหลังคาก็จะแหลมๆแล้วก็ฐานเนี่ยมีลักษณะได้หลายฐานเช่นเดียวกันก็คือ อาจจะมีฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยม แปดเหลี่ยมอะไรก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะเรียกชื่อตามฐานเหมือนกัน อย่างเช่นอันนี้พีระมิดนะคะก็จะเรียกว่าพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมนะคะพีระมิดฐานห้าเหลี่ยมพีระมิดฐานสามเหลี่ยมนะคะ ได้หมดเลย ต่อไปอันที่สาม อันที่สามเราจะเรียกว่าทรงกระบอก นะคะ ทรงกระบอกนี่ก็คือจะมีฐานสองฐาน เช่นเดียวกับปริซึมแต่ว่าฐานมันจะไม่ใช่เหลี่ยม ฐานมันจะเป็นรูปวงกลมเท่านั้นนะคะ แบบนี้เราจะเรียกว่าทรงกระบอก นะอันนี้ทบทวนนะคะ หนูน่าจะเรียนมาบ้างแล้วล่ะนะคะ ต่อไป อันที่สี่ก็คือ กรวยนะคะ กรวยนะ กรวยก็จะเป็นแบบคล้ายๆกรวยไอติมนะคะ หรือกรวยน้ำเวลาที่เราไปโรงพยาบาลหรือไปอะไรแบบนี้เราก็อาจจะเห็นบ้างนะคะ ที่เป็นแบบนี้นะคะ ก็มันจะมีลักษณะเป็นฐานเดียวนะคะ คล้ายๆกับพีระมิด แต่ว่าฐานมันไม่ได้เป็นเหลี่ยมเหมือนพีระมิดนะคะ ฐานมันเป็นรูปวงกลมนะคะฐานเป็นรูปวงกลมนะคะ แล้วก็แต่ตูดมันก็จะแหลมๆเหมือนกันนะคะ กับพีระมิดนั่นแหละ นะต่อไปอันที่ห้านะคะอันที่ห้าก็คือ ทรงกลมนะคะ ทรงกลมเนี่ยจะมีลักษณะเดียวเลยก็คือกลม แล้วก็ผิวเนียนนะคะ คล้ายๆกับลูกปิงปองลูกแบบ แตงโมอะไรเงี้ยที่มันกลมๆนะต้องกลมจริงๆนะรูปเปตองหรืออะไรแบบนี้นะคะแบบนี้เขาจะเรียกว่ารูปทรงกลมนะคะเขาเรียกว่าทรงกลม ต่อไปนะคะจริงๆมีอีกอันนึงก็คืออันที่6นะคะอันที่6ก็คือเราจะเรียกว่า ทรงลูกบาศก์หรือว่าทรงสี่เหลี่ยมนะคะเราจะเรียกว่าทรงสี่เหลี่ยมเนาะมีทรงกลมก็จะมีทรงสี่เหลี่ยมด้วยนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมหน้าตาเหมือนอะไรนะคะก็จะหน้าตาเหมือนลูกเต๋า นะคะหน้าตาเหมือนลูกเต๋ายังไงก็คือด้านทุกด้านมีขนาดเท่ากันนะคะ มันจะเท่ากันเป๊ะๆเลยนะคะ ครูวาดไม่สวยนะแต่มันจะประมาณนี้นะคะ คือด้านทุกด้านมันจะเท่ากันนะคะด้านทุกด้านมันจะเท่ากันหมดเลยนะคะเหมือนลูกเต๋าอะนะคะใครที่รู้จักรูบิกนะคะมันก็จะคล้ายๆแบบนั้นแต่รูบิกมันก็จะเห็นเป็นช่องๆช่องๆค่ะแต่มันก็จะเป็นแบบนั้นเลยคือมันจะมีขนาดเท่ากันหมดเลยถ้าเรียนลองเอาไม้บรรทัดวัดรูบิกดูนะคะรูบิกนักเรียนก็จะเห็นว่าด้านทุกด้านมันเท่ากันหมดเลยทั้งความกว้างความสูงแล้วก็ความหนา นะคะโอเค ทีนี้เรารู้แล้วนะคะทั้งหมดมี6อันนะคะที่เราจะเรียนในเรื่องนี้นะคะ แล้วรูป3มิติเนี่ยนะคะมันแตกต่างจากรูป2มิติอย่างไรนะคะ ก็คือถ้าเป็นรูปเรขาคณิต2มิตินะคะถ้าเป็นรูปเรขาคณิต2มิตินะ ถ้า2มิติมันจะประกอบไปด้วยจุดเส้นตรงเส้นโค้งนะคะอย่างใดอย่างหนึ่ง นะคะอย่างน้อยหนึ่งอย่างนะคะอย่างเช่นรูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยอย่างนี้เรียกว่า2มิติ นะคะ2มิติก็คือ เหมือนมีแค่ความกว้างความยาวอะนักเรียนแต่ไม่มีความหนา ไม่มีความลึกนะคะไม่มีความหนาไม่มีความลึกนะคะอย่างเช่นรูปสามเหลี่ยม รูป สี่เหลี่ยมคางหมูนะคะพวกรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้าอะไรพวกนั้นนะคะหรือเป็นแบบลูกศรแบบนี้นะคะ เราก็จะมองว่ามันคือ2มิติเราเห็นแค่กว้างกับยาวแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเป็น3มิติเราจะเห็นความหนาความลึกเข้ามาอย่างเช่นถ้าครูวาดแบบนี้นะ ถ้าครูวาดแบบนี้นักเรียนก็จะมองว่าอ๋อมันคือทรงกลมนะคะแต่เนื่องจากว่าอันนี้มันไม่มีแปลว่ามันคือ2มิตินะคะเพราะฉะนั้นแยกให้ออกอันไหนคือ2มิติอันไหนคือ3มิตินะคะ โอเค ทีนี้เนี่ยนะคะไอ้พวกนี้คือ3มิตินะคะนักเรียนก็จะเห็นเป็นรูปร่างเป็นรูปทรงนะคะเห็นได้ชัดเจนเลยว่ามันมีทั้งความกว้างความยาวและความหนา นะคะความหนาความลึกนะคะ หรือความสูงก็ได้นะคะ มันจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย2มิติกับ3มิตินะคะทีนี้2มิติกับ3มิติเนี่ยนะคะมันมาสัมพันธ์กันได้อย่างไรนะคะมันสัมพันธ์กันอย่างนี้ค่ะหนึ่งเลยค่ะ หน้าตัดค่ะ หน้าตัดคำว่าหน้าตัดก็คือเวลาที่เรามีอะไรมาตัดอย่างเช่นสมมติคุณมีมีด นะคะคุณมีมีดหรือคุณมีอะไรสักอย่างหนึ่งคมๆนะคะมาตัดรูปเรขาคณิต3มิติอย่างเช่น ครูมีเค้กก้อนหนึ่งนะคะสมมติว่าครูมีเค้กก้อนหนึ่ง เค้กมันก็เป็น3มิติแหละถูกไหมคะเดี๋ยวครูวาดเค้กให้มันสวยๆก่อน วาดเค้กหนึ่งค่ะ สมมติว่าเค้กมันประมาณนี้นะคะ เค้กอันนี้คือเค้ก เค้กไม่สวยเลยอ่ะเค้ก ประมาณนี้นะคะนี่คือเค้กทีนี้ ครูเอามีดมาผ่า ไหมคะครูเอามีดมาตัดฉับลงไปนะคะครูก็พอครูตัดฉับออกไปเนี่ยนะคะมันก็จะเกิดหน้าตัดขึ้นมานะคะเนี่ยคำว่าหน้าตัดเนี่ยนะคะ หน้าตัดคำว่าอะไรหน้าตัดคืออะไรครูสมมุติว่าครูเอามีดครูนะคะผ่าอย่างนี้ผ่าแนวนี้นะ ผ่าครึ่งกลางอย่างนี้นะคะเราแบะออกมาปุ๊บ มันก็จะเห็นหน้าตัดเป็นรูปวงกลมนะคะนักเรียนนึกภาพตามนะมีเค้กก้อนหนึ่งแล้วครูตัดแล้วผ่ากลางแบบนี้ นะคะครูก็เอาหน้าเค้กออกไปครูก็ยังเห็นไอ้ตรงหน้าเค้กตรงนั้นนะคะไอ้ตรงที่โดนตัดไปมันก็ยังเป็นรูปวงกลมอยู่ดีนะคะเป็นรูปวงกลมอยู่ดี ทีนี้ถ้าสมมติว่าครูตัดอีกแนวหนึ่ง สมมติว่าครูตัดอีกแนวหนึ่งนะคะ ถ้าครูผ่า ฉับตรงกลางแบบนี้นะคะครูก็จะเห็นเป็นรูป ครูแบะออกมาครูจะเห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะแบะออกมานะลูกแบะออกมาแล้วดูไอ้ตรงที่เป็นรอยผ่านะคะดูไอ้ตรงที่เป็นรอยผ่านะไม่ใช่ดูที่อื่นนะคะ ทีนี้มาดูนะคะมาดูตัวอย่าง เขาบอกว่าอันนี้คือภาพการตัดนะคะภาพการตัด เห็นนะคะไอ้สีม่วงๆนี่คือ วัสดุที่ใช้ตัดนะคะใช้ระนาบตัดเขาบอกว่าใช้ระนาบตัดนะคะ ไอ้สีม่วงๆเนี่ยนะพอตัดชึบนักเรียนเห็นไหมว่าหน้าตัดของมันเป็นรูปอะไรเห็นไหมคะ พอตัดแล้วมันจะเห็นเป็นรูปอะไรคะลูกเนี่ย อันนี้เป็นรูปอะไร ฮัลโหล ได้ยินเสียงครูใช่ไหม
เหลี่ยมครับสี่เหลี่ยมครับ
เป็นรูป